ตึงๆไปนะ
ลูกใช้สมาธิ
นี่ streamline ดี
สวยมากเลย
ได้อีกเว้ย ได้อยู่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  ได้อยู่มีลุ้นอยู่
1 ใน 3เอาวะ
ผมว่าที่ดีกว่า
กระดูกเท่านั้นอ่ะ ลองบวยอ่ะ
ฮีกระดูกอ่อน
โอ้ยกระดูกอ่อน
เดี๋ยวเคี้ยวก็แตกเลย
รอกลับตัว
กลับตัวเป็นสอง
กลับตัวที่สอง
กลับตัวเป็นสอง
กลับตัวสอง แข่งกับลูกสอง
ฮึดละฮึดละ
แข่งกับลูกสอง
ไป
เพชรเล็กไอ้เบิร์ดเพชร เอาให้เบิร์ด
เพชรแล้ว
แข่งกับสองแข่งกับลูกสอง
เพชรแล้ว
นี่ก็มา
เพชรแล้ว
มีคนเก่งนั่นแหละ
เพชรแล้ว
เอาให้เบิร์ด
เพชรแล้ว
ใส่ให้เบิร์ดเลย
เพชรแล้ว เพชรแล้ว
แลกอีกแลกอีก
อีก หมดเลย
แลกอีกแลกอีก แลกอีก เร็วเร็วเร็ว
ดีว่ะ โคตรแข็งเลยอ่ะ
โอเคโอเคกระดูก เยี่ยมเยี่ยม